สวัสดีครับ พบกับช่องเถ้าแก่ใหม่นะครับ ชี้ช่องอาชีพเงินล้านนะ วันนี้ครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการมอบรางวัล SME Award International ฮะ2024 ครับ เป็นครั้งที่ 9 แล้วนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงและมีใครบ้างได้รับรางวัล เดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันครับ
ค่ะรสสุคนเสนจันทิชัยนะคะ ในนามของบริษัท Skin Together ค่ะ เป็นบริษัทที่ผลิตแบรนด์ของสกินแคร์ที่เน้นการใช้สารสกัดจากสมุนไพรลงมาเป็นส่วนประกอบค่ะ Skin Together เองนะคะ เป็นบริษัท OEM ที่รับจ้างผลิตสกินแคร์และก็รับทำแบรนด์ให้กับลูกค้าค่ะ เน้นการพัฒนาสูตรเป็นไปตามความต้องการของลูกค้าค่ะ จุดเด่นของแบรนด์เรานะคะ เรามุ่งเน้นการที่จะใช้สารสกัดสมุนไพรของไทยเราเอง เพราะ Skin Together เองเล็งเห็นค่ะว่าสมุนไพรของเรามีคุณค่าแล้วก็มีโอกาสเติบโตทางธุรกิจที่มีความก้าวหน้ายั่งยืนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็มุ่งเน้นพัฒนาในการที่จะใช้ สมุนไพรเหล่านั้นลงมาอยู่ในผลิตภัณฑ์สกินแคร์และที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราพยายามผสมผสานกับสมุนไพรต่างประเทศนะคะ เพื่อให้มีความโดดเด่นและมีความเป็น เอกลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง Facebook นะคะเพจ Skin Together รับผลิตเครื่องสำอางได้เลยค่ะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีที่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ผมมารับรางวัลนะ SME Award นะครับ ก็ในสาขาของการสอนนะ ผมมดนะครับ จากช่องพ่อมด TikTok นะ ก็มีคนถามมาเยอะมากเลยว่าเทรนด์ของ TikTok ปัจจุบันเป็นยังไง ตอนนี้ TikTok ไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะครับ จะทำช่องเนี่ยก็ต้องมีคุณภาพมากขึ้นนะ แล้วก็ทำคลิปให้มีคุณภาพ คอนเทนต์มีคุณภาพ แล้วก็ช่องให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ส่วนใหญ่ปัญหาเนี่ยนะครับคือคนทำ TikTok เนี่ยทำเงินไม่ได้ แล้วก็เลยมาบอกว่า TikTok เนี่ยมันยากอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆไม่ยากเลยครับ แต่ขอให้เราเข้าใจก่อนว่า TikTok ทำยังไงไงฝากด้วยนะครับ ถ้าอยากเรียนรู้อะไรเนี่ยก็พิมพ์ทุกช่องทางเลยว่าจะเป็น Facebook TikTok IG YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าพ่อมด TikTok เจอแน่นอนขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ แพทริเซียนะคะ แพทริเซียโคราช สักคิ้วโง่เฮงแพทริเซียโคราชค่ะ ตอนนี้นะคะมางาน SME นะคะ ได้รางวัล Grand Master นะคะ ธุรกิจของแพทริเซียนะคะ เราเน้นในเรื่องของ PMU หรือว่า Permanent Makeup นะคะ ทางร้านมีจุดแข็งตรงที่เราใช้ศาสตร์โง่เฮงขั้นสูงนะคะ ในการดูแลลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์โง่เฮงนะคะ วันเดือนปีเกิด รวมถึงการดูลายมือนะคะ รวมถึงการใช้ศาสตร์จีนนะคะ วิเคราะห์ลูกค้าและออกแบบ ให้ลูกค้านะคะตามโหงวเฮ้งของแต่ละคนโดยเฉพาะบุคคลเลยค่ะ อันนี้คือจุดแข็งของร้านแพทริเซียค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะใน Line @แพทริเซีย4289 ค่ะ ส่วน Facebook ทางร้านนะคะจะเป็น สักคิ้วโหงวเฮ้งแพทริเซียโคราชค่ะ
ค่ะปัทมวดีวีรพัฒนาสุวรรณนะคะ ผู้จัดจำหน่ายนะคะนำเข้าอุปกรณ์ทาเล็บนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์บาดาก้าค่ะ เราเป็นเจ้าของตำนานเวทกาวต่อเล็บ PVC เจ้าแรกในประเทศไทยค่ะ จุดเด่นของเราเหรอในธุรกิจก็น่าจะเป็นการ ให้บริการลูกค้าที่แบบดีเยี่ยมค่ะ ชนิดที่แบบคนอื่นให้ไม่ได้ ดูแลลูกค้าประดุจเจ้ากรรมนายเวรค่ะ <laughs> คือแบบเราตามติดทุกปัญหาของลูกค้าไม่ปล่อยเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถ มาหน้าร้านเราได้นะคะลาดพร้าว 41 แยก 1 ค่ะ หรือว่า Facebook บาดาก้าไทยแลนด์ค่ะ หรือเบอร์โทรติดต่อนะคะ 0937122229 ค่ะ
สวัสดีค่ะพีทนะคะมาจากประเทศสิงคโปร์ค่ะเปิดร้านอยู่ที่นั่นค่ะชื่อว่า 24 Bonita ค่ะวันนี้ค่ะก็มารับรางวัลนะคะเกี่ยวกับทางด้านเกี่ยวกับ ต่อขนตาค่ะจุดเด่นจริงๆถ้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเอกลักษณ์ค่ะเฉพาะส่วนบุคคลเพราะว่างานทุกงานจริงๆแล้วค่ะจริงๆสวยงามหมดทุกงานค่ะแล้วก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบจริตงานของใครแล้วก็เราสามารถ represent ออกมาในรูปแบบไหนมากกว่าค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะก็เข้าไปได้นะคะที่ IG หรือ Facebook ก็ได้ค่ะ 24 Bonita ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับงาน SME สร้างอาชีพ Award ครั้งที่ 9 นี้นะคะ ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะที่สำคัญในวงการ SME บ้านเรานะคะ เพราะว่างานนี้นะคะถูกจัดมาอย่างต่อเนื่องทุกๆ ปีเลยนะคะสำหรับปีนี้ก็เป็นปีที่ 9 แล้ว ซึ่งรางวัลนี้นะคะก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับนักธุรกิจ SME ที่ประสบความสำเร็จนะคะ สามารถฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องของการบริหารธุรกิจจนประสบความสำเร็จค่ะ ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยนกอยากให้นักธุรกิจที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้นำไปต่อยอด เป็นขวัญและกำลังใจเพื่อที่จะพัฒนาธุรกิจให้เติบโตและยั่งยืนต่อไปค่ะ แล้วก็ยังไงขอฝาก SME สร้างอาชีพ Award ครั้งต่อไปด้วยนะคะ เป็นครั้งที่ 10 แล้ว ปีหน้าจะเป็นวันไหนเดือนไหนยังไงติดตามได้ที่เพจ SME สร้างอาชีพค่ะ ขอบคุณค่ะ